อุ้ยน้ำเช้าครับสุดยอดครับ นี่ครับไตตีจัดให้ดอกเดียวอยู่เลยครับโคตรสวยเลยครับสวยครับสวยครับ
ครับเหยื่อครับเหยื่ออะไร
ไตตีมาแล้วครับโอ้โห ไตวุฒเล่นกับเขาบ้างครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ของโปรวุฒิ Fishing นะครับ วันนี้เป็นทริปแรกนะครับกับไต๋ตี่จิกกิ้งพันท้ายนะครับ
พอสางหน่อยเช้าอย่างเงี้ยมันเริ่มไม่มันไม่ไปแล้ว
ลงเรือที่ พันท้ายนะครับ บางขุนเทียนนะครับ
ข้างล่างบาเลยครับ
วันนี้ก็ มากับโปรหนิงนะครับ
อันนี้น่าสนนะที่น่าสน
วันนี้เริ่มต้นก็น้ำเช้าครับ
มีเชื้อ มีเชื้อปลาใหญ่ ด้วยกัน
ทดลองกับลูกอมก่อนครับ ช่วงเช้า
ถ้ามีเชื้อปลาใหญ่อย่างเดียว
ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าปลาฝั่งนี้ กินอะไรครับ กินเหยื่ออะไรนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ นี่นะ
โปรหนิงนะครับท้ายเรือ โชว์อยู่
คืนไม่หลับไม่นอนครับผม น้องนอนไม่หลับ
เป็นเร็วจังเช้า ไม่ทันหัวน้ำตำ ไปดูฝูงนกนะครับ ดูปลากระโดด
ไอ้ห้าตัวเมื่อกี้ไปไหนละ
ต้องมีสักยี่สามสิบตัวครับ
ยี่สิบเลยเหรอ
ครับ
รู้เรื่องอันนี้เขาเรียกเรียกฝูง
ห้าตัวยังไม่นั่นไม่ตามไม่ได้
โอ้แล้วครับเอากินแค่ไหนฮะ
มาครับมาครับจัดคู่เลยครับข้างนี้
อย่างนี้ครับอย่างนี้
จัดคู่เลยครับน้ำเช้า มันต้องเป็นอย่างนี้
แรกปัดเลยครับ
ขอดีหน่อย
ลงก่อน
สี่ตัวใหญ่ ใหญ่ดี
มันชอบจะกัดตอนปิดกล้องอ่ะ <laughs> กันก็เลยต้องหยุดเปิดกล้องนิดนึง
ใครมีโบโบป่ะ
โกโปอยู่ข้างหน้าครับผม
นะ มายังมายังยัง
ผมมาแล้ว พี่สีบอกว่ามาไวเลยครับ
น่าจะสี่นะอย่างเงี้ยฟอร์มนี้
นะครับ
อินซีอินซี
ของไม้คู่ครับ
มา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 
อุ้ยพี่ตีไหม
จะกับ
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
สวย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 
ไตตีนะครับนี่ครับไตตีพามา
อ้าว
เจอหลุมครับสุดยอดครับ
ข้างหน้าข้างหน้าอะไรครับอีซีเปล่า
อินซีครับอินซี
มายังมายัง
ไม่ มาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเคขอปิดก่อนนะครับ
ไม่น่าซีโฉม
โฉมอะครับ
โฉมโฉมพี่ โฉมน้ำเช้าผมมาแล้วผมมาแล้ว ลอยแล้วตัวเล็ก
เอาที่โดนไหม
เด็กแว้นเด็กแว้น
รอบลำเรือครับผม
เด็กแว้นเด็กแว้น
ครับผมครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาเลยครับเอาเลยครับตามสบายเลยครับผม เอาเลยครับ
โฉมแว้นครับน้ำเช้า
โอ้ตัวสวยตัวสวยสวยครับสวย
โอ้อินทรีไซส์สวยครับ
มาแล้ว
ไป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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปาก มีแต่ตัวเดียว
โอ้โหนี่ครับอุ้ยน้ำเช้าครับสุดยอดครับ
มามาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ซี
โอ้โห
เออเช้าเช้าสุดยอดครับดีใจด้วยสุดยอด
ไตตีครับไตตีพาเพลินครับมาพามาเพลินในเช้าเลยครับ
ซีบิ๊กซี
นะครับ
โอ้ยตัวใหญ่มากครับ
โอ้ยกาแฟน้ำเช้ากินสบายสบายเลยนี้
ตีนะครับนี่ครับโอ้ย
ปลากินกี่โมง
อย่างนี้ทั้งวันครับสุดยอดครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะถ่ายภาพนิ่ง
เฮ้ยนี่เขาเรียกบิ๊กซี
อ่ะยกหน่อยยกหน่อย หนึ่งสอง
โอ้ย
แป๊บนึงนะพี่ตี
หนึ่งสอง
ใหญ่ปะ
โอเคอย่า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 
ย้ายย้ายย้ายโอ้ยที่แรกมันทำไมมันมาเมื่อกี้มันมาแบบเงียบๆนะ
โอ้ยไซส์ห้า
มาแบบเงียบมากอะ
บิ๊กซีมาแล้วครับ
สายแคสแน่นอนครับ
เป็ดตัวเดียวเสียวได้
สุดยอดครับสุดยอด
ยอดเหรอโอ้ยโอ้ยสุดยอดครับ
โคตรสวยอะ ไซส์นี้
ใครบอกไม่มีปลา
เฮ้ย
นะ อะไร
เออ
มีแต่คนบอกเฮ้ยปลาหมดแล้วหมดแล้วไม่เคยเห็นผมเลย
ตรงไหนวะหมด
ลงไปก่อนลงไปก่อน
สุดอะคุณแต่เวลามันมาเหมือนเบาๆนะเฮ้ย เอ้ยใส่มันเล็กไปนิดนะ
นี่นะนี่นะคนเล็ก
โดนโดนแล้ว ไป เฮ้ยนี่มันคุณเขย่าโฉมอย่างเดียวเลยเนี่ย
ระวังนะสายรอบไปนะรอบไปนะระวังนะ
ครับ
มาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ได้ตัวเนี้ย
ใหญ่ใหญ่
ดีอะไรพี่พี่เอา ดีอะไร โอเคอ่ะเต็มเต็ม
ใหญ่มากเลยครับ
ใส่กันมันก่อน มีแบบนี้ แล้วแวบ ลงมาตรงสระเอา
ดูครับพี่ดำนะครับท้ายเรือนะครับโชว์ของแล้วครับ เดี๋ยวเราจะย้ายไปอยู่ท้ายเรือแล้วครับ
โอ้เรือพี่โฉมไง
<laughs>
เจ้าโฉมดิ
เอาเหรอ เอาหน้าที่
เล็กกว่าเล็กกว่าเมื่อกี้นี้เล็กกว่าเมื่อกี้นี้ ไล่เลี่ยไล่เลี่ยไล่เลี่ยไว้ไล่เล็กกว่าหน่อยเดียว
โอ้ย ห้าหกอ่ะ
โอ้ไฟสวยเว้ย
สวยสวย ดูครับสีครับ นี่ครับไต๋ตี่จัดให้ดอกเดียวอยู่เลยครับโคตรสวยเลยครับ
ใครบอกไม่มีปลา
ปล่อยของไปแล้วครับผม ไม่รู้เรื่องอ่ะ วันนี้ทีมงานชลบุรีเรามาตกผมนะครับผม
ตรงนั้นมันเงือกเงือกแป๊บนึง
อ้อมไปเรื่อยๆลูกอมครับผม
ไปในห้องเลย
นู่นครับอินทรีโดดอยู่นู่นครับ มีนกเป็นสิบครับอินทรีก็โดด เราต้องตั้งหลักดีๆครับ
เอาฟองเลยครับเอาโอ่งเลยครับ ไปแล้ว
ตีมาทางนี้ไหม
สามสี่ ห้า หก
โดดนู่นนะโดดอยู่นู่นนะ
หกไม่พอ ต้องสักสิบ ยังอยู่ฝูงยังอยู่ มาดีๆ แล้วทำไมไม่ไม่มันจิ๊กเหรอไม่แคสเหรอลูกอม
แคสไม่เป็น
พี่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เพิ่งจะเคยเล่นอันนี้
อ้าวแล้วแล้วสปินไม่มีเหรอ
แมตช์ที่สองมีมีมีพี่
เอาสปินมาเสี่ยง
โอเค
โดดป่ะ ตรงนู้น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 
นี่นี่โดดอยู่นี่นี่
ข้างเรือเลยเหรอ
นู่นน่ะมันโดดอยู่นู่น เอาแล้วครับดีๆมันไล่อยู่นี่
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย
มันไล่อยู่นี่จ้าเลยเสียงปลาชิบหาย
เฮ้ยนี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไล่อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวอุปกรณ์ก่อน
ความวุ่นวายมันเกิด
<laughs> วุ่นวายบังเกิดขึ้นแล้ว
ไอ้เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยมันอยู่นี่ เพียงใจไปหน่อย
ก็เลยครับนี่ครับ ใสสวยมาอีกแล้วครับโอ้โห
วิ่งสุดยอดไปแล้ว ใหญ่ๆครับผม
งดงามนะครับ
เฮ้เฮ้เฮ้
ซิงเกิลจากบนหัว
เอาเลยพี่ไม่เกรงใจ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบ เอ็ดสองสิบสาม
ถือว่าโชคดีนะเขาบอกผมไม่เคยเจอเลยนะ
สี่
โดดทีเดียวก็หายเลยอ่ะ ถือว่าโชคดีนะ
สีโดดครับ หวาวุ่นกันเลยครับ สีน้ำเดือดครับเช้าโดดโชว์ตัวกัน
แม่งขึ้นหัวเรือตีไม่ทันสัตว์เอ้ย
แม่งโดดโคตรสวยอ่ะดูนะมุมนู้นนะนู้นนะโดดอยู่นู้นนะ โอ้มันโดดทั่วหมดเลยเว้ย
ไกลไหม พูดถึงว่า
ไม่ถึง
ไกลใช่ไหม
นู้นนะอยู่มุมนู้นนะ
ไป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 เก็บเบ็ดเก็บเบ็ด เก็บเบ็ด
ไปเลยเลยครับ สีเดือดครับเช้านี้เรายังไม่ได้ตัวเลยครับโดดอยู่นู่นครับ
โดนโดน ไม่รอดหรอก
เออ
ไปใส่วะ
ไปใส่วะ เงียบไปได้ไงวะ
ไปไหนวะนก
นกแม่งก็โคตรไวอ่ะ
ไม่มันกัดไม่มันไม่ใช่กัดแบบรุนแรงไง
เอาเลยครับไปเลย
โดดก็จริงแต่แบบไม่ไม่ถุงไม่
ไตตีจัดโชว์แล้วครับ
โอ้โหทำแบบนี้เลย มันต้องแบบนี้
จัดโชว์แล้วครับน้ำเช้าครับ
ใจดีผมทำงานแล้วเว้ย
อุ้ยวิ่งขนาดนี้ครับนี่ครับ
อุ้ยวิ่งขนาดนี้
เบรกหนักเบรกหนัก ใจดีผมทำงานแล้วครับ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
จะส่งงานแล้วครับ
เนี่ยครับไตตีครับ
ยอด
ไตวุฒิกับโปหนิงยังเงียบอยู่นะครับ เราต้องทำงานนะครับ
เราเสียงดังกว่าเพื่อน
มามาแล้วเปล่าครับวันนี้
มาครับผม
มานะ โอเค
วันนี้ผมมีกอโปรไว้โอเคเลย
<laughs>
มีคนถ่ายให้
จัดให้ครับ หูยอินซี
โอ้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
ไซส์ก็สวยครับไซส์สวยครับ มาแล้วครับ ไตตีจัดโชว์ลูกเรือแล้วครับ นี่
เฮ้ยใหญ่โยใหญ่โย
จะมี
มีห้ากว่า
ขนาดเบรกหนักอ่ะโอ้ยยังใหญ่โอ้ยใหญ่
ห้าหกโลแล้วครับ
พี่พี่พี่ระวังคันระวังคันให้
ห้าหกโลแล้วครับ
ยอดเลยครับเรียบร้อย โอ้
โอ้โห
ยดูครับ
อ่านะครับนี่ดู
ขอโชว์รูปหน่อยครับสวยครับ
โอ้ย
เหยื่อครับเหยื่อครับเหยื่ออะไร
สวยครับ สายตีครับ
เหลือดูครับ
ใจดีนะครับ
อือ
สุดยอด
สวยครับ
หือ <laughs> ฟันจะผุแล้ว <laughs> ปล่อยให้วุฒอมอยู่คนเดียวอ่ะ
เฮ้ย ยิ้มหวานเลยอ่ะมามาสองตัว นะโฉมงาม
<laughs> น็อกทีก็จ่ายรอบวงเลย
ผมมาโดน ผมมาโดนมาโดนก่อนเขาตลาดตัวเดียวหายเลยแบบนี้แล้วอ่ะ
น็อกทีจ่ายรอบวงเลยเนี่ย <laughs> ให้อมอยู่คนเดียวเนี่ย
สี่สี่ใช่ไหมสี่แล้ว สี่แล้ว
ว้าวุ่นเลยเนี่ยโปรวุฒิกับโปรหนิงเนี่ย
ตอนนี้มีแต่โปลกบกแล้วนะ เอ้ยโดนแล้วครับ
โดนไหมโปรคมโดนไหม
โดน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 ตกโดน
โปรคมโดนใช่ไหม
โดนอีก
ผมโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวจับ
น่าจะใช่แล้ว ไม่สู้เลย เฮ้ยไอโฉมเปล่า
เดี๋ยวมันยิงย้อนเปล่า
หมดแรงเปล่า
นะ
ใช่ไหม
หาคาตาเหรอ
เฮ้ยของเข้าของเข้าของเขา
เอาไม่สู้เลยเหรอ
อะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าปล่อยนะปล่อยปล่อยปล่อยเก็บไม่ได้ระวังนะขาดนะระวังกันระวังกันออกมาดุดปล่อย ไม่ใช่
ใช่นู่นของพี่เขานู่นของพี่เขานู่น
ไม่มี
เหลี่ยมนี่วะ ปลาอยู่วะ
ไม่มีปลาไม่มีปลาโทษโทษโทษพี่พี่เดี๋ยวแกะให้
เขาติดสายอยู่ปล่อยปล่อยปล่อยอัดไปอัดไปอัดไป
จะหลุดแล้วนะ
นะ
จะหลุดแล้วนะ
เหรอ
พี่เกียรสามทางเดียว
ไม่ไม่ปล่อยปล่อย
ยังไงโอ๊ต
ตายอยู่วะพี่
เก็บเก็บไปเก็บไปเก็บไปไปเข้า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 ไป
สายลอยอ่ะ
อุ้ยแต่พี่เขาลอยไปนู่นแล้วนะอยู่ตรงนั้นมีสองอันพี่
เอาคนแคสไปคนหนึ่งแคสไป
สายสวยนะครับ
นะ
สุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอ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 ไปเดิน
สายลอยครับ ไตตีเราเปิดเบียร์ฉลองนะครับ
นะครับน่า
สุดยอดเลยครับผม
สี่นะครับเช้านี้ ผมสอง
morning ครับ morning สี่หางแล้วครับ อินซีสี่หางครับ ลูกโฉมไม่นับนะครับ <laughs> นี่ครับโอ้โห สะใจมากเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับโปหนิง
เหี้ยติดแล้ว
กระเบนหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ
<laughs> นู่นครับ พี่ดำจัดยูเว่ครับข้างหลัง เจอแต่ช็อตโดดนะครับ ขอช็อตกัดสักหน่อย เดี๋ยวไม่ได้ช็อต
อ๋อมันว่ายมากัดเอง
คนหนึ่งเฟี้ยงไปคนหนึ่งเฟี้ยงไป มีดาวสองแต้มแล้ว
โอ้โห ท้ายเรือหมานครับ
หัวเรือโบครับ
สุดยอดเลยครับพี่ดำแต้มที่สองนะครับ หัวเรือก็สองเหมือนกันครับโบทั้งคู่
เฮ้ยมันต้องเดี๋ยวก็เจอตำแหน่งของมันเจอวิธีของมัน อาจจะไม่ชินยังไม่ชินไง
อาจจะเป็นทริปหน้าอะไรเงี้ยเหรอไตไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ทริปนี้แหละ แต่ว่ายังไม่ยังไม่โดนไงก็เลยว่าเอ้ยมันกินยังไงไง
เออยังไม่ใช่ step ยังไม่ใช่
เออยังไม่
step
ยังรู้มันกินยังไง
สู้สู้ ตอนนี้เพิ่งตีห้าเองครับสู้ครับ
มีอะไรนะ
<laughs> ตีห้าเพราะเรามาตั้งแต่ตีสามเฮ้ยอะไรวะเนี่ยขาวๆเนี่ยปลาเหรอ ปลาเปล่า
ระวังระวังปลาเขาปลาเขาระวังปลาเขาเอาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เอาเหรอ เวรกรรมโอ้
ปลาเขา
ขอโทษครับขอโทษครับ
ปลาเขา
พี่ก็ไม่เตือนน้อง
ไอ้เฮ้ย
โอ้ย
จะเกี่ยวหัวไหม
โอ้โหเกี่ยวท้อง สุดยอดครับนี่ครับ
หน่อยนึงหน่อยนึงหน่อยนึง
เนี่ยครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
สเต็ป สเต็ปเทพเขาเกี่ยวท้องก็ยังได้นะครับเรานี่ปั่น <laughs> ไปครับโปนิง
โอ้นี่สุดยอด สู้ต่อไป โอ้ยสวยมากสวยมาก
ไซส์กำลังสวยเลยครับ พี่ดำท้ายเรือนะครับ เอา
เกือบไม่ได้
ย้อนย้อนมันเป็นหลุดนั่นน่ะ หมดง่ายๆเลยมันฉีกเยอะแล้วไง
เกือบแล้วเกือบโดนไต่วุฒขโมยปลาแล้วพี่ดำ <laughs> แน่นอนจริง ต้องเป็นหลอยแอบดูสเต็ปพี่ดำหลังเรือแล้ว
ใช่เราไม่รู้ step แน่ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ทันปลา ปลามาไม่ทันเรา
เราเร็วเกินน่ะเหรอ
ใช่
เขาชอบดีๆเหรอ
นับอ่ะนับให้มันสม่ำเสมอไม่ให้เร่งจังหวะก็ไม่มีประโยชน์หรอกเราต้องรับจังหวะที่มันกินน่ะ
<laughs>
ยังโดดอยู่นะพี่นะหน้าพี่นะนะดูน่ะฝูงอ่ะ
นั่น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 
ดึงเดือดอยู่น่ะ
เอ้ย เฮ้ย
โดดแล้วน่ะพี่วุฒ
ไหนจะไปทางไหนเนี่ยเหรอ
เนี่ย เนี่ยตีไปเลย
ตีไปตีไปนั่นฝูงฝูงปลาไม่ใช่ฝูงอินทรีนะแต่ปลาอยู่ข้างล่าง
ดูน่ะมันไล่ลูกปลาน่ะ
ไอ้ฝูงอีก
นู่นอินซีอยู่นู่น กัดกัด ไม่อยู่
ระวังนะระวังนะระวังนะ
โอเคเดี๋ยวผมเก็บให้ เออกัดเมื่อกี้ กัดไม่ติด
นู่นน่ะแม่งโดดอยู่นู่นน่ะ อุ้ยโดดแม่งโดดทั่วเลยเว้ยเหี้ยงงหมดเลยเว้ย
มากัดไหม
โคมว่าไงโคมเงียบกริบเลยเกิดอะไรขึ้น
โอ้ยฝูง ฝูงไม่เต็มปิบเลยแถวนี้
โอ้ยดำดำเอาอีกแล้ว
โอ้ยโอ้โหพี่ดำฟังเสียงครับหลังไรเรือ สุดแล้วครับ
โอ้ยแม่งยังโดดต่อเนื่องอ่ะโอ้ย
โน่นครับ
คนอื่นคนอื่นแท็กไปคนอื่นแท็กไป เดี๋ยวผมเกี่ยวให้เองตามอ่ะ
เรายังไม่ลดละความพยายามนะครับ
อุ้ยไล่อยู่ข้างหลังนี่
มันกัดครับแต่มันไม่ติด
ตัวใหญ่เว้ยตัวนี้ตัวใหญ่
ท้ายเรือพี่ดำซัดใหญ่ครับเสียงล้อครับ เหลาใจครับวันนี้
ไล่ไล่อยู่นี่ไล่อยู่นี่
ผมได้เปล่า
โอ้ยแม่งโดดทั่วเลยว่ะ
เดือดมากครับ
ใหญ่เว้ยตัวนี้พี่โอ ตัวเหลืองเลยอ่ะเหมือนปลาป่วย
อือหือดูครับยังวิ่งไม่หยุดครับ ปลาป่วยแล้วพี่
ไม่ป่วยหรอกแต่ตัวเหลืองๆนะ ตัวนี้ต้องสีฟ้าฟ้า
แหมโอ้โหไซส์สวยครับ ไซส์หกไซส์เจ็ดนะครับ
แม่งโดด
อินทรีสวยจริงครับ
แค่มารักษาประมาณข้างบน
ไปเยอะมากเลย
ตีแล้วตีแล้ว เอาแล้ววะเอาแล้ววะ
เออ
ไต่วุฒเอามั่งแล้ววะ
ใส่วุฒเอาเลย
เฮ้ยหลุด
เฮ้ยมันสวนน้ำมันสวนน้ำ
เชี่ยเอ้ย หลุด
เฮ้ยนี่โดนอยู่ข้างหลัง
แม่งเอ้ย เบรกหวานไป เอาไหมเอาไหมเอาไหม หลุดเฉยวะ สาวัดสองทีเบรกหวานไปหน่อย มา อย่างน้อยๆก็กัดแล้ววะ
เอาขี้โดนสอยอีกแล้ว อะไรเนี่ยหมดแล้วนะเหยื่อ
พี่ดำ พี่ดำอย่านับแต้มดังนะพี่หัวเรืออาย
ได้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 
ผมมาซื้อไม่ทัน เฮ้ยเป็นกำลังเจียว
ถูกจะเป็นไงบ้างนะครับ มีแต่ยี่ห้ออื่น
เอาแล้ววะเอาแล้ววะไต่วุฒต้องเอาบ้างแล้วช็อตเอาแล้ววะโอเคไปลูก ไต่วุฒต้องเอา ไม่เอาไม่ได้
เหี้ย
ไม่ได้
ฮามากเลยอ่ะเหี้ยโดนสองแล้วเว้ย
ไต่วุฒต้องเอาไม่เอาไม่ได้
วัดยังวัดยัง
มัดแล้วเมียสั่งมาเฮ้ย เนี่ยย้อนย้อนย้อน มึงอย่าหลุดนะมึง หลุดกูโดดน้ำแน่
ตกกูสั่นแล้ว ตกทัว
ต้องอย่างนี้ลูกต้องอย่างนี้
ไต่ไต่วุฒิไปไหนวะ
ไอ้วุฒิอยู่
อุ้ยนกนกอยู่นู่นโดดอยู่นู่น
มันยังแดงอยู่ตรงนี้มันฝูงอยู่ ตกไปคนนึงตกไป
ป่าโคตรดุเลยครับ ป่าเยอะครับตรงนี้
วุฒิไต่วุฒิเอาไว้กับไต่วุฒิไต่
หายังหายัง
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับ
วุฒิมาแล้วครับ อุ้ยลอยเหินไว้เหินไว้เหิน มาทางผมพี่พี่มาทางผม
อยู่อยู่อยู่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จุงทางนี้จุงทางนี้จุงทางนี้
อยู่จูงมาอยู่จูงมาอยู่ ใจเย็นลูกใจเย็น กาแฟดีดละ
ของที่ได้กินกาแฟนี่เองโห
กาแฟพี่กาแฟกาแฟ
ไม่กินกาแฟตั้งแต่แรกก็ดีแล้วป่านนี้ได้ตั้งนานแล้ว
อุ้ย ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย ใหญ่เว้ย
เรียนแบบพี่ดำมาดิแอบดูสเต็ปเขาอยู่ สามตัวแล้ว
อุ้ยมันใหญ่เว้ย
ถ้า
เว้ย
ถ้าตัวแรกไม่มาทริปหน้าเขาไม่ชวนแล้วล่ะ
จุงมาจุงมากดมาจุงมา
นี่ครับ มาแล้วครับโอ้โห ใส่วุฒเล่นกับเขาบ้างครับ
อุ้ยแม่งโดดหายในฝั่งนู้นอ่ะ
มีกำลังใจสู้ครับ
สุดยอด เฮ้ยของเรายังโบอยู่ โบแปลว่าอะไรนะ
อีกสีเดือดครับ นี่ครับไตตีไล่เลือดให้เรียบร้อยเลยครับสุดยอดครับ ลุยกันต่อนะครับ กำลังใจมาเต็มร้อย พี่ดำเอาอีกแล้วว่ะ
อะไรเนี่ย
ดูดิ
พี่ดำ
สุดอะ
ดังสุดวันนี้ว่ะ
โอ้ยมันต้องเท่ากับคุณไม่ต้องตกแล้วเนี่ยคุณรอรอคนอื่นเขาตกแล้วกันนะ
เทพจริงว่ะ
เดี๋ยวคุณตกไป
สุดยอดเลยพี่
สุดอะ
เพี้ยงไกลๆหน่อยกับพี่ดำหน่อยอย่าไปเพี้ยงกับพี่ดำ มาดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า พี่ดังกี่โลเนี่ยห้าเอง
ห้าแล้ว
เอาโอ้
ห้าหรือหก
ย เหี้ยโคตรใหญ่เลย โคตรใหญ่
ต้องเรียกว่าเท่าแก่เลยอะ เท่าแก่สีขนเลยอะตัวเนี้ย
หน้าย่างยัง
อย่างที่สุดที่ผมเคยเห็นมา นะเนี่ยอย่างที่ผมเคยเห็นมา
ทะเลเดือดเลยครับตอนนี้อินทรีเดือด
นกมันยังวนอยู่แถวนี้แหละ นู่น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 ยังโดดอยู่ตรงหน้าผมนะ
ข้างล่างข้างล่างอยู่ข้างล่างนี่ผมมีคนแต่ข้างล่างมีจริงฟรีนับนับถึงพื้นเลยให้ถึงพื้นเลย
เอ็ดสองสามสี่ห้าไป
โหไม่กัดโดน สลิง เกือบ
ลูก
เอ๊ะเฮ้ยสิบห้าไว้สิบห้า
เอาแล้วไตหนิงมาแล้วครับ ไตหนิงมาแล้วครับ
สิบห้าไว้
ไตหนิงมาแล้วครับ
เฮ้ยรอตั้งนาน
โอ้โหย
วัดยังวัดยัง
วันเลยครับ
เห็นเลยแม่งสวนพามือเลยกำลังมองอยู่พอดี
ไตหนิงมาแล้วครับ
เฮ้ยโดดโดด
อย่าเพิ่งไปสนใจโดดครับเอาตัวนี้ก่อนครับ
ถ่ายวิดีโอขอเป็นถ่ายวิดีโอยัง
ถ่ายแล้วครับ
สุดยอด ไต่หนิงแม่งเบิกเบิกเนตรเก้าโมงครับ
ไม่ถ่ายโปรหนิงไม่ได้ครับเขาไม่ให้กลับด้วยครับมากับเขาครับ
ไม่ได้นะมัน
อุ้ยอุ้ย อุ้ยไปไหนท้องเรือเหรอ
แล้วไต่หนงเหน่งไต่หนงเหน่ง มาแล้ว
โอ้ยอุ้ยใหญ่นี่หว่า
ตัดพ้ออยู่นานตัดพ้ออยู่นานไม่ได้ทักที โดนจนได้
มาแล้วครับอินซีครับอินซีใหญ่ครับใหญ่ครับ
เอาใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย
ใหญ่ครับนี่ครับ
ใหญ่จังไร
ไซส์สี่ครับไซส์สี่
เล็กเกินไงเกี่ยวยาก
อ๋อจ้ะ
แน่ พี่ตีอย่าปล่อยปลาเขานะ เห็นว่าโอ้โห ผมไม่เล็กนะครับ
Easy easy
โอเคครับโปนิงครับโปนิงครับหันหน้ามาหน่อยครับหันหน้ามาหน่อยครับอ๋อ มาแล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เราลุยต่อครับเมื่อกี้เราปล่อยหลุดไปตัวหนึ่ง เมื่อกี้ขึ้นแถวหน้าเรานี่เอง มา
เอาปลาโดดปลาโดดข้างหน้านะ
สองตัวรวดเลยครับ พี่ตีพี่ดำครับโชว์ครับโชว์คู่เลยครับ เรายอมไม่ได้ครับตัวที่สามต้องเข้าแล้วล่ะ
โอ้เสียเหยื่อแล้วเหรอ
สุดยอดครับ
มันกัดตรงไหนวะ สายอีกกี่ปอนด์วะมันขาดง่ายยังระวังนะครับผมอยู่นี่นะ
ครับครับ
ใกล้ถึงใกล้ถึงยัง เก็บไปได้ผม เอาสิ
ขึ้นมาแล้วครับ ไซตีมาแล้วครับโอ้โหไซส์สวยครับ นี่นะครับโอ้โหเต็มยศเลยครับตอนนี้
ตกเองเกี่ยวเองครับ
ตกเองเกี่ยวเองนักเลงพอโอ้โหไซส์เจ็ดแล้วครับนี่
อุ้ยเอาอีกแล้วพี่ดำอุ้ย พี่ดำอีกแล้วครับ
ไซส์เจ็ดแล้วมั้งครับอินซีตัวนี้ใญ่มากครับ
น้ำเดือดครับพี่ดำน้ำมาครับ
โอ้โหดูครับ
อุ้ยพี่ดำเริ่มเลยอ่ะ
โอ้ไซส์นี้
พี่ดำใหญ่จริง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดำใหญ่จริงมาแล้วครับพี่ดำมาแล้วนะ
แป๊บนึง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 เลี้ยวไปก่อนพี่ดำเลี้ยวไปก่อน
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
เอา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 ของมาขออยู่ไหนผมเกี่ยวให้
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะเกี่ยวข้างนี้กำลังจะเกี่ยวใจเย็นแป๊บหนึ่ง
เลี้ยวไปก่อนพี่ดำเลี้ยวไปก่อน
พี่ดำเลี้ยงไว้ก่อน
ผมถือคันไหมพี่ตี จูงให้
ได้แล้วได้แล้วมาแล้วมาแล้ว
เสียว
เฮ้ยอุ้ยโดนเลย
นั่นโอ้โหนั่นไง เสียดายครับ เอาต่อครับเอาต่อ
เอาเต็มปากเลยผมไม่ได้
ของพี่ตีมันเฉียวปากแล้วไง
ไปโดยปลานี่นะครับ ตอนนี้เราเอาตรงนี้ก่อนครับเป็นเป้าหมายให้จบ อาจจะเจอแบบของดี เกาะลอยมา อาจจะของดีมากๆก็ได้นะ กระพงที่เสา แดกก็ไม่รู้ ขึ้น
สำหรับคลิปนี้นะครับไม่ค่อยได้อัดสักเท่าไหร่นะครับตั้งใจตกปลามากก็เลย
เอาน้ำครับ
ได้คลิปมาไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะครับเอาไว้ทริปหน้านะครับจะ จัดกล้องมุมกล้องสวยๆนะครับให้กับ ให้กับ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับติดตามกับโปรวุฒิ Fishing นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ